อากาศก็จะมาทำทาโร่นะคะ ตอนแรกก็ทำเป็นทาโร่เปียนะคะ อย่างอุปกรณ์ที่หนึ่งก็คือเจ้าทาโร่นะคะรสอะไรก็ได้ตามชอบเลย แล้วก็หยิบมา สามเส้น นะคะ แล้วก็เราต้องหาผู้ช่วยผู้ช่วยหนึ่งคนนะคะ
ไหนกินเท่านั้นนะคะ
อ่ะคุณบิงค่ะ อ่า คุณบิงนะคะ โอเค จับเส้นไว้นะคะ แล้วเราก็ถักค่ะ ถักเหมือนผมธรรมดาค่ะ
ก็เห็นที่เขาบอกว่าสะพานโค้งอ่ะ ก็ลงมา
ตากล้องซูมกล้องมาใกล้ๆหน่อยค่ะ
แล้วก็หัวแตกแล้วก็ นางรำ สะพานโค้ง
นี่นะคะ ก็ถักเหมือนผมธรรมดานะคะ ถักเหมือนผมธรรมดานะคะ ธรรมดา ธรรมดา ธรรมดาเดินดินนะคะ คนธรรมดา อ่าโอเคค่ะ แล้วเราก็จะได้แบบนี้
สะพานโค้งแล้วสามารถกระโดดลงจากตรงนั้นได้แล้วก็รำแล้วก็วิ่งหนี
แล้วเราก็จะ อร่อยมากเลยอร่อยมากเลยขอทำงานก่อน